อีกหนึ่งก้าวสำคัญของ Bitcoin นะครับหลังจาก Twitter เนี่ยประกาศว่าคุณสามารถรับเงินเป็น Bitcoin ใน Twitter ได้แล้ว เกิดอะไรขึ้น Bitcoin ทำไมถึงพุ่งแรงในขณะนี้ต้องจับตาอะไรบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดถึงอนาคตของการเงินไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้จะพูดถึงตัว Bitcoin นะครับแล้วก็ก้าวสำคัญของ Bitcoin นะครับซึ่งเป็นเรื่องของ Twitter ครับสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับ Bitcoin คุณก็จะทราบอยู่แล้วนะครับว่าเจ้าของ Twitter คุณแจ็คดอร์ซี่เนี่ยก็เป็นสาวกนะครับ Bitcoin ตัวยงเลยนะครับบางคนยกให้เป็นศาสดาคนหนึ่งเลยนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับคุณแจ็คเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยเปิดฟังก์ชันฟีเจอร์ใหม่นะครับใน Twitter ของเขาเนี่ยนั่นคือการรับทิปเป็น Bitcoin นั่นเองครับเอาจริงถ้าใครได้ติดตามคุณแจ็คมาหลังๆ คุณจะรู้ว่าคุณแจ็คเนี่ยให้ความสำคัญกับ Bitcoin มากนะครับพร้อมบอกด้วยว่าเฮ้ยถ้าวันนี้เนี่ย Bitcoin มีสิ่งบางอย่างที่เขาทำได้นะต้องการเขามากกว่า Twitter หรือ Square นะครับเขาก็พร้อมจะลาออกแล้วก็ไปช่วย Bitcoin เลยครับซึ่งคุณแจ็คเนี่ยเขามองว่า Bitcoin คือสิ่งที่สำคัญสุดในชีวิตของเขานะครับและพร้อมบอกด้วยว่าจะทำพวกโปรเจกต์ DeFi อะไรบน Bitcoin เท่านั้นครับและซึ่งครั้งนี้ก็เป็นการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญหนึ่งครั้งเหมือนกันที่เขาประยุกต์นะครับเอา Twitter ที่เป็นแพลตฟอร์มระดับโลกเนี่ยฮะของเขาเองเนี่ยนะครับมาเปิดฟังก์ชันชื่อว่าทิปนะครับหรือว่าให้ให้ทิปให้กับครีเอเตอร์ได้นะครับและสำคัญคือรับเป็น Bitcoin Lightning ได้ด้วยครับ ซึ่งหลังจากแจ็คดอร์ซี่นะครับทำการประกาศตรงนี้ไปเนี่ยนะครับมีฟังก์ชันนี้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยทำให้บรรดาสาวก Bitcoin นี่นะครับกูรู Bitcoin อย่างเช่นคุณไมเคิลเซเลอร์เนี่ยนะครับก็เรียกว่าศาสดาหนึ่งคนนะฮะก็ออกมาตื่นเต้นโห่ร้องดีใจนะครับว่าวันนี้เนี่ย Lightning เนี่ยใช้กับทาง Twitter ได้แล้วนะฮะหรืออีกมุมหนึ่งคือว่าคุณสามารถรับ Bitcoin ด้วยระบบของ Lightning Network ผ่านตัว Twitter ผ่านตัว Strike ได้แล้วครับซึ่งก็เป็นไปตามคาดนะครับหลังจากประกาศเนี่ย Bitcoin เองก็ดีดเปี้ยเลยครับประกาศวันนี้ดีดวันนี้เนี่ยอารมณ์เหมือนประมาณเก็บของเสร็จแล้วอาจารย์ไปต่อได้เลยครับซึ่งคำถามคือทำไมก้าวนี้ถึงเป็นก้าวสำคัญของ Bitcoin นะครับคือต้องย้อนย้อนกลับไปก่อนว่า Bitcoin เนี่ยมันก็เป็นเอ่อโปรโตคอลนะครับเป็นสกุลเงินสกุลหนึ่งในโลกดิจิตอลที่เคลมว่าเข้มแข็งที่สุดในโลกดิจิตอลนะครับในยุคแรกๆเนี่ย Bitcoin ถูกใช้ในมุมของนักพัฒนาหรือ geek ที่เขาเข้าใจนะซึ่งต้องยอมรับว่ามันเข้าใจค่อนข้างยากเลยนะครับแล้ว Bitcoin ก็มีการพัฒนามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหมายถึงความเชื่อมั่นหมายถึงเรื่องแบรนด์หมายถึงเรื่องแบบความยอมรับนะฮะแต่ตัว Bitcoin แท้จริงแล้วเนี่ยแทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับซึ่งมีผู้ใช้ Twitter ท่านหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยให้ได้เวลาที่เราจะสนใจตัว Bitcoin แล้วหรือยังนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเป็น scam เคยมีคำพูดว่าเอ้ยเป็นโปรเจกต์ที่หลอกเงินชาวบ้านนะครับแชร์ลูกโซ่นะฮะแต่มัน August ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย MicroStrategy ก็เริ่มที่จะ ซื้อ Bitcoin เป็นบริษัทแรกนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนกุมภาต้นปีนะครับ Tesla ก็ซื้อไป หนึ่งจุดห้า billion นะฮะ ต่อมาเนี่ยเดือน June เนี่ยนะครับทางเอลซัลวาดอร์ก็เอา Bitcoin เป็นประเทศแรกของโลกนะครับที่เป็น legal tender นะฮะแล้วปัจจุบันนี้ครับ Twitter นะครับก็ปล่อยตัว Bitcoin Payment ให้กับ Worldwide ของโลกนี้เลยครับ ซึ่งเหมือนเราเคยบอกกันมาก่อนครับว่าจากที่เป็นเงินของ geek เงินของเด็กคอมเนี่ยแต่มันพออยู่ในมือของเศรษฐีเนี่ยครับมันมีพลังมีเครื่องมือมี network มากๆเพราะเศรษฐีเองเขาก็มีเพื่อนถูกไหมฮะแต่นั้นเนี่ยมันจะกระจายไวได้มากขึ้นนะครับตามคำพูดของคุณมาร์คแอนเดอร์สันที่เขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้ Bitcoin โตเร็วที่สุดก็คือข้อสี่นะครับนั่นคือตัวธุรกิจและก็สวิตบริการต่างๆนานาครับจริงอยู่ว่าผู้ซื้อผู้ขายหรือ mining เนี่ยครับก็เป็นชิ้นส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับแต่ network ระดับนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เกิดความ worldwide หรือแพร่กระจายได้กับเท่ากับผู้ให้บริการต่างๆ เช่นตรงนี้เนี่ยคุณแจ็คดอร์ซี่เนี่ยนะครับเจ้าของ Twitter เนี่ยพอมันให้บริการกับ Bitcoin ปุ๊บมันกระจายการรับรู้เนี่ยได้ worldwide มากๆนะครับทุกคนใช้ Twitter ทั่วโลกเนี่ยก็เข้าใจรับรู้และมีโอกาสที่จะเข้าถึง Bitcoin ได้เหมือนเหมือนกันครับซึ่งตอนนี้เนี่ย Twitter เนี่ยครับก็ได้ทำการเชื่อมกับตัว payment ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Strike นะครับเป็นของคุณแจ็คมอลเลอร์นะฮะก็เป็นคนคนเดียวกันเนี่ยกับคนที่เอา Bitcoin Lightning เนี่ยครับโปรเจกต์ Bitcoin เนี่ยไป fight ที่เอลซัลวาดอร์นะครับก็ไม่แปลกอะไรที่จะเป็นคนสำคัญคนหนึ่งแล้วทางแจ็คดอร์ซี่เนี่ยก็ใช้ของคุณแจ็คมอลเลอร์นะครับแจ็คคูณแจ็คโอ้โหระเบิดระเบ้อนะฮะซึ่งกูรูหลายคนในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็บอกเนี่ยฉันทิปแล้วนะนะครับทิปคุณแจ็คมอลเลอร์ไปแล้วโทษฐานทำดีนะครับเนี่ยก็ให้ตังค์เป็น Bitcoin Lightning เลยครับกี่เหรียญก็ว่ากันไปครับซึ่งคุณสามารถส่งได้เป็นแบบหลัก หนึ่ง ดอลลาร์ สอง ดอลลาร์ สาม ดอลลาร์เลยนะครับเป็น Lightning Network เรียกว่าโอนปุ๊บส่งปั๊บเป็น Instant เลยครับคำถามคือว่าเฮ้ยก็แค่เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะมันจะ Impact อะไรเงินแค่ หนึ่ง หรือ สอง ดอลลาร์อะไรเนี่ยมันจะไปเยอะอะไรถูกไหมครับแต่ต้องอย่าลืมว่านี่เป็นเพียงแค่การปลดล็อกนะครับเบื้องหลังกับคำว่าทิปเล็กๆน้อยๆเป็นคือการปลดล็อกการ payment Bitcoin ผ่านโซเชียลแอปอันแรกครับซึ่งอย่างที่คนรู้กันครับว่า Bitcoin เนี่ยเป็นโปรโตคอลนะครับที่สามารถที่จะประยุกต์ใช้นะครับปรับใช้พัฒนากับเพื่อนๆนะครับหรือ network ต่างๆนานาได้เนี่ยถ้าใครอยากพัฒนาโปรเจกต์อะไรเนี่ยมันก็ใช้ Bitcoin เป็นสื่อกลางเป็นเบื้องหลังอะไรเงี้ยก็ได้ครับตอนนี้เนี่ยก็มีคนที่รับ Bitcoin สนใจเยอะมากเอลซัลวาดอร์ประเทศลาวถูกไหมฮะบราซิลนะครับปารากวัยนะฮะดูไบนะครับแต่ว่าทาง ยู เอส เนี่ยนะครับก็ยังนิ่งๆอยู่ครับซึ่งมองถึงพื้นฐานเนี่ยนะครับมันดูจะเติบโตได้เร็วมากๆเลยแล้วไม่รู้ว่าจะมีอีกแอปอะไรข้างหน้าที่จะเข้ามาอีกนะครับ Apple Google หรือแม้กระทั่ง Facebook เนี่ยอาจจะมาใช้ของ Bitcoin ก็ได้นะดังนั้นเนี่ยนักวิเคราะห์หลายคนจึงมองนี่คือก้าวสำคัญนะครับการที่จะ worldwide นะทุกคนสามารถมีเอ่อซาโตชิเล็กๆเนี่ยครับหน่วยเล็กของ Bitcoin เก็บเอาไว้ใน Twitter แล้วก็ Payment ได้นะครับก็ถือว่าได้ทั้งสองเด้งนะเพราะว่าจริงๆ SOCIAL MEDIA นะครับก็จะมีฟังก์ชันเกี่ยวกับเรื่องของการ Payment เรื่องของการให้ทิปอยู่แล้วเช่น Facebook เองก็มีให้ดาวถูกไหมครับ Twitter หรือ Twitch เองเนี่ยก็มีการให้ รางวัลดีกว่ากับทาง creator ต่างๆนะถ้าวันนี้เนี่ย Twitter ให้ payment ในแบบรูปแบบนี้ได้เนี่ยก็ไม่แน่ว่า YouTube เนี่ยนะครับแหมอาจจะรับเป็น Bitcoin ก็ได้ก็รออยู่นะฮะเดี๋ยวจะเอา address นี่วางเอาไว้ตามแนบลิงก์เลยนะครับกดคลิกเดียวนะครับ Lightning เข้ากระเป๋าผมผมจะ happy มากๆครับซึ่งนี่เป็นข่าวดีนะครับหลังจากมี stat ต่างๆนานาที่บ่งบอกว่าเจ้าเนี่ยนะครับเริ่มที่จะเก็บของมาอย่างช้านานที่เราเคยคุยกันนะว่าปลาวาฬเนี่ยกำลังบริโภคปลาซิวปลาสร้อยอยู่นะครับคือตามสถิติจาก Glassnode เนี่ยนะครับทาง Bitcoin ผู้ที่แบบถือนานๆเนี่ย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับไม่ได้ขยับ Bitcoin ของเขาเลยนะครับในรอบสามเดือนนี้นะครับก็หมายความว่าคนที่ขายคนที่ทำราคาลงอาจจะเป็นรายย่อยหรือคนที่ไม่ได้ถือยาวก็ได้ครับและถ้ายิ่งหากไปดูเรื่องของการซื้อการขายเนี่ยเริ่มเห็นภาพชัดมากขึ้นนะครับจากกราฟจะเห็นภาพเลยว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มีการเก็บของครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับเป็นสีเขียวๆเลยนะครับถ้าดูจากความสัมพันธ์นะจะเห็นว่าช่วงที่เป็นสีแดงเยอะๆเนี่ยคือช่วงที่แบบลงแรงๆอาจจะเป็นรูปแบบเจ้าทิ้งก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยถึงแม้จะลงอยู่เนี่ยเห็นไหมการเก็บของเยอะขึ้นและตอนนี้ก็ยังเก็บของอยู่ดีครับหมายความว่าการลงครั้งนี้เนี่ยก็มีคนเก็บของไปทำให้โดยรวมแล้วเป็นบวกในการรับเพิ่มครับและนอกเหนือจาก Bitcoin Payment ตัว Lightning เนี่ยนะครับอีกตัวนึงที่น่าจับตาเป็นฟังก์ชันสำคัญของ Twitter ก็คือเรื่องของตัว เอ็น เอฟ ที นั่นเองครับซึ่งหลายคนก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่า เอ็น เอฟ ที เนี่ยนะครับมันเหมือนถ้าเราเชื่อมโยงกันได้ว่า Profile Picture ของเราเป็นเอ่อ asset จริงๆเนี่ยนะครับมันจะเจ๋งมากๆเลยซึ่งแฟนคลับหลายคนเนี่ยนะครับก็จับตาแล้วก็เฝ้ารอกันอยู่แล้วนะครับมีคนถามว่าแล้ว Ethereum ล่ะนะครับซึ่งประเด็นเรื่อง Ethereum เนี่ยเรื่อง Bitcoin เนี่ยหลายคนก็ทราบไงคุณแจ็คเขาเป็นแฟนของแบบ Bitcoin ถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยนะโปรเจกต์ เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็ต้องรอหน่อยแล้วกันนะถึงแม้มันจะดู Impact นะครับถึงแม้มันดูเข้าแก๊ปกับ Twitter มากกว่าเพราะว่าแบบมีเหล่าดาราอะไรมาเล่นแบบนี้นะครับแต่ว่า Bitcoin ก็ต้องมาก่อนอยู่ดีครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ทาง Twitter ก็ออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังอยู่ในช่วงทดลองนะครับตัวของ Authenticate and Showcase their เอ็น เอฟ ที Collections นะครับหรือว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยฟังก์ชันของ Twitter เนี่ยอาจจะมีให้คุณแบบว่าโชว์ เอ็น เอฟ ที ของคุณว่าคุณเป็นของจริงนะแบบมาอวดกันดิ้งกาวขึ้นง่ายขึ้นนะครับเพราะต้องยอมรับก่อนว่าหลังๆเนี่ยนะครับสายคริปโตสาย เอ็น เอฟ ที เนี่ยแกก็มาอยู่ใน Twitter ค่อนข้างเยอะนะก็เลยเป็นอันดับอันดับหนึ่งเลยนะครับอย่างเช่นคุณ Snoop Dogg เนี่ยนะครับแหม Snoop Dogg ก็เป็นเซเลบคนหนึ่งคนดังของโลกนะฮะก็แบบว่าโปรโมตตัวเองเลยเข้าสู่ Sandbox อย่างเต็มตัวนะครับมี Snoop Dogg เอ็น เอฟ ที อะไรมาต่างๆนานาเนี่ยครับเฮ้ยแปลว่าถ้าวันนี้เนี่ยนะครับ Twitter เนี่ยอาจจะไม่ใช่แพลตฟอร์มที่เป็น SOCIAL MEDIA อีกต่อไปแล้วครับแต่มันจะ co เรื่องของความเป็นบล็อกเชนความเป็น เอ็น เอฟ ที สังคมคริปโตเพราะว่าต้องเรียกว่า Twitter เนี่ยนะครับได้ได้ใจนะได้ใจแฟนคลับทุกคนเด็กวัยรุ่นกันพอสมควรเรื่องของความที่แบบว่า passion แรงกล้า free speech อะไรเนี่ยเกี่ยวกับ Twitter นี่ทำให้คนคริปโตเนี่ยชอบ Twitter ชอบคุณแจ็คดอร์ซี่มากนะครับนั่นเองก็เป็นก้าวสำคัญหนึ่งทั้งของคริปโตเคอเรนซีนะครับของ Bitcoin นะฮะของ เอ็น เอฟ ที แล้วก็ของ Twitter ด้วยอยากให้คนจับตา wave นี้ไปด้วยกันแล้วว่าใครจะเป็นรายต่อไปที่จะมาพัฒนาโปรเจกต์ Bitcoin นะครับนั่นเนี่ยการมอง Bitcoin คุณอย่ามองเพียงแค่ว่า Bitcoin มันคือ Bitcoin เพราะ Bitcoin มันไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ให้มองผู้เล่นที่เข้ามาในตลาดนี้ในเกมเกมนี้เพราะผู้เล่นนั่นแหละครับจะทำให้ Bitcoin เนี่ยไปต่อได้ไกลมากน้อยขึ้นแค่ไหนครับยิ่งผู้เล่นมีอิทธิพลมีทรงพลังมากเช่นคุณแจ็คดอร์ซี่คุณแจ็คมอลเลอร์นะครับหรือไม่คุณอีลอนมัสก์ก็ตามเคที่วูดเนี่ยนะครับเพื่อจะผลักดัน Bitcoin ได้แบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนเพราะมันคือโปรโตคอลโปรโตคอลเนี่ยมันสามารถพัฒนาเป็นอะไรก็ได้และมันยังพัฒนาไม่เสร็จเลยนะครับและด้วยความ decentralized ของมันนี่นะครับมันอาจจะทำให้คุณแบบรู้สึกว่ามันไปได้ไกลกว่าที่คุณคิดแน่นอนนะอย่าให้จับตากันไว้นะครับและผมแอบแซวนะแอบรอนะรอโปรเจกต์ DeFi ของคุณแจ็คดอร์ซี่ด้วยนะครับโอเคก็จบแล้วนะครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับคืออย่างแรกเราพูดถึง Twitter เนี่ยกับก้าวครั้งสำคัญที่เอา Bitcoin Lightning เนี่ยครับมาจ่ายทิปให้กับทาง Creator นะครับพร้อมทั้งบอกเลยว่าอาจจะมีโปรเจกต์ เอ็น เอฟ ที ด้วยนะกำลังทดลองอยู่นะครับซึ่งตอนนี้ เอ็น เอฟ ที เนี่ยกำลังบูมมากในหมู่เซเลบดารานะครับแต่เราก็รู้ว่าคุณแจ็คดอร์ซี่เนี่ยเขาก็เป็นสาย Bitcoin นะครับก็อาจจะรอไปก่อนนะอันนั้นลูกเมียน้อยรอไปก่อนนะครับพวก Ethereum เอ็น เอฟ ที พวกนี้นะครับและเขาเนี่ยก็ผลักดันตัว Bitcoin เนี่ยให้มาอยู่ใน Twitter ของเขาซึ่งตามคำพูดเขาเป๊ะแล้วที่เขาเคยบอกไว้ว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับตัว Bitcoin นะครับเขาว่าจะลาออกจากทุกที่เลยเพื่อช่วย Bitcoin ให้ดียิ่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปครับอยากให้จับตานะครับว่า Bitcoin เนี่ยเคยเป็นสกุลเงินที่แบบของ geek ของเด็กคอมอะไรเงี้ยแต่มาพัฒนาเป็นแบบว่าบริษัทมหาชนอย่างเช่น MicroStrategy เข้ามาถือนะครับคุณแจ็คดอร์ซี่ถูกไหมฮะ Twitter เนี่ยก็เข้ามาซื้อนะครับ Tesla Elon Musk หรือทั้งเอลซัลวาดอร์ประเทศประเทศหนึ่งเนี่ยเริ่มรับแล้วเริ่มซื้อเข้าเป็นคลังของเขาด้วยเนี่ยนะครับและมาวันนี้เนี่ย Bitcoin เนี่ยก็มาปลักกับทาง Twitter เนี่ยเพื่อจะกระจายให้คนทั่วโลกได้แบบได้เห็นและอาจจะใช้ในอนาคตอันใกล้นี้ครับและทั้งหมดทั้งมวลนะครับนี่ไม่ใช่จุดสุดท้ายของ Bitcoin แน่นอนนะครับมันจะมีอะไรที่ต่อจากนี้อีกตัวที่คุณไม่สามารถที่จินตนาการได้ว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนอยู่ที่ผู้เล่นจะพาไปแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับถ้าใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึก Cryptocurrency Bitcoin Ethereum นะครับ DeFi ต่างๆนานาเนี่ยก็กด Subscription ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้เลยเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองขอบคุณทุกคนเจอกันห้องเรียนวงในนะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.